สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเด็กปิดเทอม เป็นช่วงที่หลายคนประสบความสำเร็จ ในก้าวแรกของชีวิตก็คือการเรียนจบในแต่ละช่วงชั้น ซึ่งมันก็บ่พ้นดราม่าอีกพี่น้อง ดราม่าอิหยังวะติ ดราม่าค่านิยม ค่านิยมที่เอาเงินเอาทองคล้องคอลูก ดราม่ากัน ทำให้โรงเรียนบางโรงเรียนถึงขั้นประกาศสั่งห้ามบ่ให้ผู้ปกครองเอาเงินเอาทองเอาคำมาคล้องคอเด็กน้อย เขาเว้าไปว่ามันเฮ็ดให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำ แล้วสำหรับเด็กน้อยที่ผู้ปกครองบ่มีเงินก็สิเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ข้อยมีความรู้สึกว่าในบางมุมข้อยก็เห็นด้วยนะที่เซฟความรู้สึกของเด็กน้อย แต่ในบางมุมข้อยมีความรู้สึกว่าถ้าเด็กบ่สามารถข่มใจจิตริษยาตั้งแต่เล็กแต่น้อยได้ ใหญ่ขึ้นมาสิเห็นผู้อื่นได้ดีได้อยู่ติ อันนี้คือในมุมมองของข้อยนะ ผู้ปกครองพ่อแม่สำหรับคนที่ไม่มีสามารถสอนลูกสอนหลานตัวเองได้ ลูกหลานเอ้ย เฮามันบ่ได้มั่งบ่ได้มีคือเขา ถ้ามื้อหนึ่งมื้อใดสูอยากมีสูอยากมั่งอยากมีคือเขา สูต้องสู้ต้องดิ้นรนให้มันมั่งมันมีคือเขา บ่แม่นสูนั่งท่าอิจฉาเขาแล้วมาบังคับกูให้ดิ้นรนหาให้ เฮามีสิทธิ์ที่จะสอนลูก เอาเขาเป็นที่สอน เอาเขาเป็นที่ตั้ง หรือว่ายังไงก็ได้ หรือแม้กระทั่งสามารถสอนให้ลูกวางเฉยได้ ถึงแม้ว่าลูกคนอื่นเนี่ยเขาสิขี่เครื่องบินมาโรงเรียนก็ตาม มันบ่แม่นเหตุผลเลยที่จะไปสั่งห้ามสิทธิหรือริบรอนสิทธิคนอื่น ถ้าสมมุติว่าต่อไปนี้ลูกผู้ใดหลานผู้ใดขี่รถยนต์แล้วเฮาขี่มอเตอร์ไซค์ ทางเฮาสิต้องไปให้ทางโรงเรียนเนี่ยบอกผู้ปกครองห้ามเอารถยนต์มาส่งลูกส่งหลานได้ไหม ห้ามผู้ปกครองพาลูกพาหลานไปกินหมูกระทะได้ไหม ห้ามผู้ปกครองผู้นั้นผู้นี้ที่มีเงินมากกว่ากูเนี่ยพาลูกพาเต้าไปกินละถ่ายลงคลิปถ่ายลงรูปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม คุณห้ามคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือสอนคนของตัวเอง การที่ว่าดูแลเทคแคร์ความรู้สึกของเด็กน้อย เป็นเรื่องที่ดีไหม เป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็มีมุมกลับ เห็นไหม บางคน บางทีมีมุมอิจฉาคนอื่นมากมาย มีความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นบ่จั่งซั้น ทำไมคนอื่นบ่จั่งซี้ แล้วทั้งชีวิตคุณจะไปบงการคนอื่นได้ยังไง ถูกไหม ออกไปอยู่ในสังคมอะ สมมุติว่าทุกวันเนี้ยเด็กน้อยต้องเจอเรื่องแค่เนี้ย รับไม่ได้ แล้วคิดดูว่าเขาโตขึ้นกว่านี้ เขาจะต้องเจออีหยังที่มากกว่านี้ แล้วเขาจะรับได้ได้ยังไง ผู้ปกครองลางคนเขามีเงินแสนเงินล้านสิห้อยลูกยาวจนเป็นหนึ่งกิโล ตราบใดที่มันไม่ได้ไปหนักบนหัวเรา ข้อยคิดว่ามันบ่ได้มีปัญหา มุมมองของข้อยนะ เพราะว่าเวลาข้อยสอนลูกสอนหลาน ป้าให้ได้ส่ำเนี้ย อ่ะ สมัยแต่ก่อนเลย สมัยแต่ก่อนเลยสองหน่อผู้ชาย ไปโรงเรียนแล้วเพื่อนได้เงินไปโรงเรียนเยอะกว่า บางครอบครัวพยายามเฟ้นหาให้เท่าเพื่อน ถามว่าเราให้เท่าเพื่อนเขาได้ไหม ได้ แต่เราอะกำลังฝึกลูกฝึกหลาน ให้ทะเยอทะยานเกินตัว หรือใช้เงินเกินตัว อันนี้คือในมุมมองของข้อย ให้ได้ไหมก็ให้ได้ แต่ไม่ให้ แต่เลือกที่จะสอนว่า แรงงานขั้นต่ำ พ่อทำงานได้เท่านี้ จ่ายค่าไฟเท่านี้ จ่ายค่าประปาเท่านี้ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเท่านี้ เหลือเงินอยู่เท่านี้ กินอีกสามมื้อที่พวกคุณกิน และครอบครัวกิน เหลือเงินอยู่เท่านี้ ให้พวกคุณไปโรงเรียน คุณคิดว่าคุณได้เงินที่เยอะไหม ถ้าเทียบกับเงินคนอยู่บ้านที่เหลือ ถามลูกถามหลานแบบนี้เลย อ่า เฮ็ดงานได้มื้อละสามร้อย ตีใส่ค่าไฟมื้อละสามสิบบาท สี่สิบบาท ใส่ค่าน้ำมันอีกสี่สิบห้าสิบ ค่ากินเช้าเที่ยงแลง พ่อแม่ต้องประหยัด คุณได้เงินไปแบบเนาะๆ ไปกินขนม ไปกินอะไรที่คุณชื่นชอบ ไปทำอะไรดังได้ดังใจคุณ เท่านี้ ถ้าคุณยังไม่พอใจ คุณหยุดเรียน แล้วไปทำงาน เพื่อที่จะได้เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการ นี่คือการสอน แล้วหลังจากนั้นเขาบ่มาเคยมาขอ เขาบ่เคยมาเรียกร้อง ยิ่งเขารู้ว่าที่บ้านมีค่าใช้จ่ายเยอะเท่าไหร่ เขาแม้กระทั่งเงินที่จะกินขนมที่มากกว่าการไปโรงเรียน เขาก็ไม่ขอ เขาไม่เรียกร้องอะไรที่มากกว่านั้น ถ้าสมมติเราบอกว่ายังไม่มีให้รอก่อน เขาก็จะรู้จักรอ เรื่องนี้จริง แล้วการที่ผู้ปกครองเอาเงินไปคล้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนั้นที่ได้เงินคล้องคอ เขาจะได้ใช้เงิน เพราะบางครอบครัวก็แค่ทำสตอรี่แล้วก็ถ่ายรูป หลังจากนั้นก็เงินเก็บไว้อยู่นำพ่อนำแม่คือเก่า มันแค่เป็นการเป็นภาพดีๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากทำ คุณก็ทำ หลังจากนั้นก็เก็บเงินใส่กระเป๋าเจ้าของคืน เฮ็ดเองมันจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้เขาทำให้ ไม่ต้องไปเสียเงิน ไปซื้อนำเขา วันดีๆ วันคืนดีๆ ของแต่ละบุคคลของแต่ละครอบครัว เขาก็ต้องการเฉลิมฉลอง ที่แตกต่างกันไป สิ่งที่คุณทำได้คือการสอนลูกสอนหลานของคุณ ให้เขาไปในหนทางที่ถูกที่ควร บ่แม่นว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง หรือแม้กระทั่งไปห้ามช้างไม่ให้ขี้ ถึงแม้ว่าคุณจะห้ามภายในโรงเรียนได้ แล้วคุณคิดเหรอ ทางโซเชียลคุณห้ามได้ เด็กเห็นทางโซเชียลก็มีเยอะแยะ อิจฉาเพื่อนในห้อง บางคนเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งเรื่องดินสอ รองเท้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ เสื้อนักเรียนผืนใหม่ ก็อิจฉาแล้ว นั่นน่ะ มันคือมุมมองการสอนของคุณ กับเดี๋ยวนี้ต้องไปพิจารณาตัวเอง อย่างลูกข่อยลูกครึ่ง ข้อยบอกเลยลูกข้อยอ่ะ ใส่เสื้อมือสองจากตลาดนัด หลายคนบอกว่า อ่า ลูกโตแล้ว ให้เก็บเสื้อเก็บผ้าของลูกมาให้ใส่แหน่ คิดว่ามีแต่แนวดีๆ ข้อยถามว่าข้อยเก็บให้ไหม ข้อยก็เก็บให้เพราะว่าบางตัวมันก็ยังใหม่อยู่ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้แพง แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ ใส่ไปเกลี่ยขี้ดอกขี้ดิน ก็ว่ากันไป บางคนก็พูดว่า ฮะ นึกว่าของลูกฝรั่งสิดีกว่านี้ ข้อยบอกว่าข้อยบ่ได้สอนให้ลูกข้อยเลิศเลอเป็นคุณหนูอยู่เทิงฟ้า เพราะแม่นหยัง เพราะหั้นยามตกลงมามันเจ็บ มันปวด มันบ่มีภูมิคุ้มกัน ลูกข้อยสามารถใส่เสื้อผืนเก่าได้ตั้งแต่เรียนศูนย์เด็กเล็ก จนตอนนี้จบอนุบาลสามยังเสื้อผืนเดิม กระโปรงผืนเดิม ใส่มาแล้วสี่ปี รองเท้านี่เปลี่ยนให้เพราะมันน้อย มันคับตีน มันบ่ไหวก็เปลี่ยนให้ กาวมันติดไม่ได้ก็เปลี่ยนให้ ในมุมที่จำเป็นแต่พวกชุดเล่นชุดหยัง มีบ้างชุดไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ แต่บางทีมันก็บ่เกินผืนละร้อย น้อยอาจจะเป็นช่วงพิเศษ และเราก็มีเงิน มันอยู่ที่ดุลพินิจ ลูกข้อยสามารถใส่กางเกงขาดดากไปเที่ยวได้โดยบ่อาย ลูกหลานข้อยใส่เสื้อผ้าชุดกีฬอกกีฬาไปเที่ยวทะเลได้ โดยบ่จำเป็นที่จะต้องใส่ยีนส์หรือนุ่งเสื้อผ้าดีดีเสมอไป แต่ถ้าเขาอยากนุ่งเขาก็นุ่งได้ เพราะว่าเราก็มีให้ แต่ว่าบ่ได้มีให้เยอะจนเกินจำนวน ให้ได้ในบางโอกาส ให้ได้ในบางเวลา ถ้าสมมุติอาทิตย์นี้ได้นั่น อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปเดือนถัดไปไม่มีนะ มันขึ้นอยู่กับผู้ปกครองสอน ขึ้นอยู่กับโรงเรียนสอน ลูกหลานสิเป็นยังไง อยู่ที่คำสอนของเรา สังคมก็มีตัวกระตุ้น แต่ว่าถ้าเราฉลาดที่จะสอน ยังไงก็เอาอยู่